สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โท รา Tarot วิ่ง โอเค พลังงานนี้นะคะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่ไข่ลงล่าสุดนะคะ ก็คือพลังงานของความรักสี่ธาตุ ธาตุดินลงไปแล้ว อันนี้มาลงให้กับธาตุลมนะคะ จากธาตุลมแล้วก็จะต่อด้วยธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ตามที่ไข่เคยได้ทำเหมือนเอ่อทำโพลไว้ว่าเหมือนคล้ายๆกับแนวโน้มเริ่มจากธาตุไหนก่อน แล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปตามลำดับนะคะ มันก็จะเรียงที่ดินแล้วก็ลมแล้วก็ไฟแล้วก็น้ำนะคะ แต่ว่าในอนาคตถ้าสมมติว่าอยากจะให้มีแบบว่าแนวโน้มหรือเสียงที่ต้องการที่แบบ อยากให้เปลี่ยนแปลงหรือปรับอย่างไรก็สามารถที่จะเอ่อ request ได้ ไข่ก็จะดูแนวโน้มของเสียงส่วนมากนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ เอ่อไข่ดีใจมากๆเลยที่ กลับมาเริ่มอัดคลิป อีก แล้วก็มีหลายๆคนเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันไม่ให้เสียเวลาพลังงานตรงนี้อ่าตรงนี้เป็นพลังงานที่ไข่ทำในช่วงเดือนสิงหา ก็มาดูกันว่าพลังงานไพ่ขึ้นว่าอย่างไรบ้าง ก็คือมันมีทั้งพลังงานที่แบบ มันเป็นพลังงานรวมนะต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ Energy เป็นภาพรวมนะคะ ถ้าอยากถ้าอยากจะดูเจาะก็คือจะต้องเป็นการดูส่วนตัวมันถึงจะเป็นพลังงานของตัวเรานะคะ พลังงานตรงนี้คุณไพ่มีไพ่นางฟ้า เป็นสามใบนี้ ก็คือ มี express your love it is safe for you to love แล้วก็ release your ex คือมันเป็นพลังงานที่ใครตรงเนี้ยธาตุลมอะมีพลังงานทั้งในเรื่องของการที่แบบเป็นความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง ความรักที่เหมือนคล้ายๆกับ มันจะมี movement หรือมีจังหวะที่ดี ที่เป็นความรักที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามั่นคงขึ้น คาดหวังได้มากขึ้น หรือมีการแสดงออกอะไรบางอย่างที่มันเป็นพลังงานบวกหรือความสุขในเรื่องของความรัก เพราะว่ามันเป็นไพ่ express your love มากับ it's safe for you to love ด้วย มันเป็นพลังงานของความรักการแสดงออกที่ดี แล้วก็เป็นลักษณะของความรักที่มั่นคงปลอดภัย หรือจริงๆแล้วพลังงานตรงนี้ขอให้ชาวธาตุลมคิดไว้เลยว่าไม่ว่าสถานการณ์ของคุณจะดีหรือไม่ดี ขอให้รับพลังงานบวกเหล่านี้ไป เพราะเราจะต้องมีความรักที่มั่นคง มันจะต้องมีความรักที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเจออย่างไรมาหรือเจออย่างไรอยู่ก็ตามนะคะ พลังงานตรงนี้ใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่เหมือนคล้ายๆกับเคลียร์ energy เก่าๆ คำว่า release your ex ตรงนี้ไม่ใช่แค่การเคลียร์ในเรื่องของแฟนเก่าหรือคนเก่าอย่างเดียว บางท่านคุณอาจจะต้องเคลียร์เรื่องอะไรเก่าๆ เรื่องเรื่องในอดีตที่ถึงเวลาที่ถึงจังหวะที่ต้องเคลียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือพยายามปล่อยกับอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงาน negative ในเรื่องของความรัก รวมถึงบางท่านอาจจะมีเคสที่อ่ะบางเคสอาจจะเป็นล้ำไปกว่านั้นก็คือไพ่มันเป็นพลังงานกว้าง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีพลังงานที่คล้ายๆกับว่าคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่เขามี ex หรือความเกี่ยวข้องที่ต้องคาราคาซังหรือต้องเคลียร์ อาจจะเป็นตัวฝั่งของคุณที่คุณเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นตัวฝั่งของคุณเองก็ได้ นะคะ ที่มีพลังงานของการที่ธาตุลมบางท่านตรงนี้อาจจะมีพลังงานที่เกี่ยวข้องอะไรที่แบบเก่าๆหรืออะไรก็ตามแต่ที่ จะต้อง ปล่อยหรือเคลียร์ energy ออกไป นะคะสำหรับคนที่แบบ มีพลังงานบวกตรงหน้าไพ่ก็คือรับพลังงานบวกไป เป็นความรักที่คุณมีความรักที่ดี มีความรักที่ปลอดภัย แล้วก็ถ้าตรงนี้ใครที่แบบเป็นคนโสดก็คือรอรับพลังงานบวกๆที่เข้ามาที่เป็นความรักที่เราจะต้องเจอรักที่ดีที่มั่นคงได้นะคะ ขอให้บอกตัวเองแบบนี้ไว้เสมอ ทีนี้ตรงนี้ต่อมามันก็จะเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ขึ้นมาเป็น pay attention to the red flag ไพ่แบบนี้มันเป็นพลังงานที่ถ้าใครมีอะไรแบบแปลกๆในเรื่องของความรัก หรือได้กลิ่นหรือสัญญาณบางอย่างเนี่ย ขอให้คุณเชื่อเซนส์เลย ขอให้คุณเชื่อเซนส์หรือเชื่ออะไรบางอย่างที่แบบมันทำให้มันเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึก หรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบว่า ทำไมคนคนนี้ถึงแปลกไป ทำไมคนคนนี้ถึงแบบ นิ่งๆ ทำไมคนคนนี้ถึงแบบว่า มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบไม่ชอบมาพากลหรืออะไรก็ตามแต่ หรือเจออะไรบางอย่างที่เป็นสถานการณ์ที่แบบเหมือนคล้ายๆกับจังหวะในการเตือนหรือเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ในของความรัก ก็ให้เชื่อเซนส์ตัวเอง ให้เชื่อสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ สัมผัสได้หรือรู้สึกได้ด้วย เพราะว่ามันมีไพ่บางอย่างในกองไพ่ที่มันมีพลังงานหนึ่งที่แบบมัน ลิงก์กันกับไพ่นี้ด้วย ทีนี้มาดูไพ่รวมนะคะ ไพ่รวมตรงนี้ก็คือ ไพ่ใหญ่เนี่ย ไพ่ใหญ่ในไพ่รวมเนี่ยมีอยู่ใบเดียว แต่เป็นใบเดียวที่ดีมาก แล้วก็ไพ่ในพลังงานอีกกองหนึ่งก็คือได้ไพ่ใหญ่ที่ดีที่สุดด้วยลมนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไง คือตรงนี้มันมีพลังงานที่เป็น ไพ่เหรียญที่ดี แล้วก็ไพ่ไม้ที่ดีด้วยในคลิปนี้ แต่ไพ่ตรงกลางเริ่มที่ไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยตรงนี้คือบางท่านลมบางท่านอาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าคุณมีความแบบเหมือนคล้ายๆกับคนที่มีความปรารถนาอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของความรักที่แบบ มันคล้ายๆกับว่าต้องการ มีความปรารถนามากมาย หรือมีความคิดหรือความเพ้อฝัน หรือว่าความจินตนาการในเรื่องของความรักรวมถึงเจ็ดถ้วยเนี่ยมันหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ใช่ตัวเลือก ถ้าเราไม่ใช่ตัวเลือก เราก็อาจจะมีใครที่แบบเข้ามาเป็น เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับว่า ถ้าเราไม่ใช่ตัวเลือกของใคร เราก็อาจจะมีใครที่เข้ามาให้เรารู้สึกว่าเออเราสามารถเลือกได้อะไรแบบนี้ หรือเป็นลักษณะของ choice หรือว่ามันเป็นปัจจัยคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นความที่แบบ เจ็ดถ้วยมันแฝงไปด้วยกิเลสตัณหาแล้วก็ความปรารถนาอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนี้ได้ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ มันมีไพ่พลังงานที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย ไพ่เหรียญ ไพ่เหรียญที่ดีไม่ว่าจะเป็นสี่เหรียญ สามเหรียญ หกเหรียญ มีสองเหรียญด้วย นะคะ ไพ่เหรียญเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้าง เป็นเหรียญที่ค่อนข้างดี คือขอขอไล่ไล่พูดไปก่อนละกันก็คือไพ่อย่างเช่นว่าแบบพวกอย่างสองเหรียญเงี้ยบางทีถ้าไม่ใช่ลักษณะของการที่มีช้อยในการเลือกสองทางสองอย่างสองสิ่งก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่ามีอะไรบางอย่างที่ ความรักของลมบางท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่าการเกี่ยวข้องกับคนที่แบบมีการออกไปหายเข้าอ่าหายออกไปกลับเข้ามาอะไรแบบนี้ที่มีความวนเวียนที่ตัดกันไม่ขาดอะไรอะไรแบบนี้ด้วยบางครั้ง แล้วก็สำหรับตรงนี้คือ พวกไพ่ เหรียญแบบนี้ จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่แบบเดี๋ยวขอพูดทีละ ทีละไอ้นี่ดีกว่าให้มันเหมือนแบบว่าเห็นถึงความเกี่ยวข้อง ไพ่ตรงเนี้ยนะคะจริงๆแล้วนอกจากจะเป็นสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญหกเหรียญคุณยังมีไพ่สิบเหรียญด้วยและมันเป็นไพ่ที่ไม่หายกับว่า มีมีไพ่สี่เหรียญกับหกเหรียญรวมกันแล้วก็เป็นสิบเหรียญก็คือได้ไพ่สิบเหรียญใบใบรวมแล้วก็ใบใบโดดด้วย คือมันคือการที่ความรักที่มั่นคงความรักที่จับต้องได้หรือความรักที่แบบเท่าเทียมและสามารถพัฒนาไปให้มั่นคงเป็นสิบแบบนี้ได้มันมีอยู่นะมันมีพลังงานแบบนี้ที่มีอยู่ให้ตรงคลิปนี้ค่ะ พลังงานสวยพลังงานไพ่เหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยความรักที่ หกเหรียญคือความรักที่คล้ายๆกับพวกแบบเท่าเทียม safe เอ่อที่มัน balance ลงตัว สี่เหรียญอะไรพวกนี้เป็นลักษณะคล้ายกับว่าเหมือนคล้ายๆกับความรักที่มันแบบเป็นตัวเป็นตนกันมากขึ้นจับต้องได้หรือการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของการที่รู้สึกว่าเหมือนแบบ เป็นพลังงานของกันและกันแล้วก็สามเหรียญอะไรพวกนี้เป็นการที่เหมือนคล้ายๆกับว่าถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีมันเป็นพลังงานที่ การมองเห็นถึงอนาคตหรือการวางแผนอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักเพราะอะไรรู้ป่ะคุณมีไพ่พลังงานที่เป็นพวกเหรียญแบบนี้ที่ดีคุณมีไพ่พลังงานที่เป็นสิบเหรียญคุณยังมีไพ่แบบนี้ด้วย สามเหรียญ สามเหรียญ สี่ไม้เท้า สิบเหรียญ ไพ่พวกนี้เป็นไพ่ meaning ที่ดีมากเลยนะคะ ไพ่พวกนี้เป็นไพ่ meaning ที่ดีมากๆ ก็คือว่า ถ้าใครบางคนที่มี plan หรือมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าในอนาคตเนี่ยกำลังเหมือนตั้งเป้าหมายหรือว่า มีโครงการกันหรือว่ามีแนวอะไรบางอย่างในในหัวใจ นะคะ บางคนอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เป็นเรื่องดีๆ เป็นข่าวดีๆเนี่ยแหละ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขเนี่ย สามเหรียญ สี่ไม้เท้า สิบเหรียญเนี่ย ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ที่ดีและเป็นไพ่มีนิ่งในในเรื่องของงานมงคลด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีในเรื่องของความรักของชาวธาตุลมในช่วงหลังจากนี้ไป เพราะนอกจากนี้ยังมีแปด แปดไม้เท้า ไม่ใช่แปดเหรียญ อ๋อ แปดเหรียญมีอีก อีกอันหนึ่ง แปดไม้เท้า movement การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีข้างหน้า เขาเรียกว่าเป็นไพ่ของการที่แบบจริงๆแล้วค่ะจะบอกว่าแปดไม้เท้าอ่ะ เป็นไพ่ที่ความหมายดีมากๆเลยในทุกพลังงาน ถ้าคุณถามเรื่องงานและแปดไม้เท้า ดีมาก ถ้าคุณถามเรื่องเงินแปดไม้เท้า คือดีอีก แล้วถ้าคุณมาถามในเรื่องความรักและแปดไม้เท้า คือมัน มันคือดีอ่ะ มันคือ movement ที่จะแบบไปในทางที่ดี ไปในทางข้างหน้าที่ดี ไพ่ไม้เท้าที่พุ่งมา จุ่ม เขาเรียกว่ามาสุมกันแบบเนี้ยที่มาในทางเดียวกันแบบนี้นะคะ คือมันคือ movement คือ progress คือจังหวะของการที่แบบ เขาเรียกว่าการพัฒนาหรือการติดต่อสื่อสารในทางที่ดี แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีการพบรักที่เป็นลักษณะเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือบางคนอาจจะได้มีการเกี่ยวข้องกับคนรักที่เป็นลักษณะของต่างชาติต่างภาษาได้กับชาวธาตุลมเนี่ยเพราะอะไร คุณมีไพ่ The World ขึ้นด้วย The World เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้ หรือเกี่ยวกับคนที่แบบทำงานลักษณะที่เกี่ยวกับงานที่ต่างประเทศ หรือแบบว่า The World เนี่ยมันเป็นไพ่อีกในหนึ่งที่เป็นจังหวะของชีวิตด้วย ที่มันจะมีการเหมือนคล้ายๆกับ chapter หรือจังหวะบทใหม่ของชีวิตกำลังจะ complete แล้วก็เริ่มต้นไปในทางที่มันดีขึ้นหลังจากนี้ด้วยเช่นเดียวกัน The World มันเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับไพ่การแบบ เอ่อ complete อะไรบางอย่าง แล้วก็ความสำเร็จอะไรบางอย่าง นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ที่เป็นพลังงานที่เป็นไพ่คนใน ในเซตนี้มี Nine of Pentacles บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินกับพฤษภมังกรได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีตัวแทน Knight ถือเหรียญ แล้วก็ในพลังงานกองไพ่ ไข่พยายามพูดให้ช้าลงเพราะอะไร มีบางคนมาแซวว่าแบบ คุณไข่ไม่เหนื่อยเหรอ ไข่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าไข่พูดจนเหมือนคล้ายๆกับว่าบางครั้งรู้สึกว่าไข่เริ่มรู้แล้วแหละว่าทำไมถึงเหนื่อย เพราะ เป็นคนที่พูดเร็วเหมือนคล้ายๆกับบางครั้งเนี่ยในชีวิตจริงบางทีพูดเร็วเหมือนแบบเหมือนจะออกแบบแรป <laughs> นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออพูดช้าลงนิดนึงก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะได้ไม่เหนื่อยและหลายๆคนก็จะได้ฟังได้ทันด้วยนะคะ โอเค ทีนี้ตรงนี้ในกองไพ่มีไพ่คิงถือถ้วย บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุต่างกว่าที่เป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนหรือลัคนาหรือราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีนนะคะ ตรงนี้ อืม ไพ่ถือว่าเป็นไพ่สวยมาก ไม่มีไพ่เสียเลย ไม่มีไพ่เสียอะไรที่เป็นลักษณะที่แบบว่าจะต้อง เอ่อ คล้ายๆกับว่าไงอะ ไม่ว่าเราจะมีอะไรก็ตามแต่ หรือว่าเราจะเจอยังไงมา หรือว่าเจออะไรอยู่ก็ตามแต่ ขอให้รับพลังงานบวกไป เพราะว่ามันมีการที่เหมือนคล้ายๆกับมี movement ที่ดีที่รอให้คุณอยู่ค่ะธาตุลม ทีนี้เมื่อกี้เกริ่นไปว่ามีไพ่ The World ใหญ่ และมันมีไพ่ใหญ่ที่ดีสุดในพลังงานนี้ด้วย อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้เลยก็คือไพ่นี้ The Sun กรี๊ดให้กับพลังงานของคุณได้ The World แล้วก็พลังงานนี้ยังได้ The Sun ด้วย มันเป็นโมเมนต์ meaning ที่ดีมากๆ meaning ที่ดีนะคะ The Sun คือแบบไม่ต้องอะไรมากก็คือขอให้ อ้าแขนรับ ขอให้ รับพลังงานบวกเยอะๆที่สุด The Sun The World เป็นไพ่ที่ดีมากๆ และไพ่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือต่างประเทศด้วย และมันเป็นไพ่ที่เป็นความสุข เป็นไพ่ของอะไรแบบที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นจังหวะชีวิตที่มันมีสิ่งดีๆที่รออยู่ อืม สี่เหรียญขึ้นซ้ำ นะคะ ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกเลยก็คือ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอะไรแบบที่แบบว่าเป็นความรักที่ชัดเจน เป็นตัวเป็นตน หรือว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันมากขึ้น แล้วก็เป็นลักษณะของความรักที่แบบอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานของวัยต่างที่แบบว่าเป็นต่างชาติก็ได้สำหรับบางท่าน แปดเหรียญเป็นไพ่ที่ดี แปดเหรียญเป็นไพ่ที่ดี พวกไพ่เหรียญเนี่ยส่วนมากก็คือเป็นไพ่ที่แบบ เขาเรียกว่าไพ่เหรียญของไพ่ความรักเป็นไพ่ที่ค่อนข้าง stable แล้วก็เป็นไพ่ของการโฟกัสซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะไพ่นี้ ไพ่ที่โฟกัสซึ่งกันและกัน แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าไพ่ของการเกื้อหนุน เกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะคะ ไพ่ของการที่มีใครตรงนี้โฟกัสซึ่งกันและกัน ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน หรือว่าเป็นอะไรแบบที่รู้สึกว่าเป็นความรักที่ปลอดภัย แล้วก็ตรงนี้มาดูต่อในไพ่พลังงานนางฟ้านะคะ อ๋อ ลืม พลังงานในกองไพ่ นิดนึง เอา เอานิดนึงละกัน พลังงานในกองไพ่มีไพ่ High Priestess อย่างที่บอกก็คือเมื่อกี้มีไพ่ที่เป็นพลังงานของนางฟ้าที่เป็น Pay Attention ใช่ไหม ไพ่แบบนี้ก็คือขอให้คุณเชื่อเซนส์อะไรบางอย่างในสัญชาตญาณของตัวเองด้วยนะคะ ชาวธาตุลมบางท่าน แล้วก็ตรงนี้ไพ่ของคุณ ในไพ่นาง ในไพ่นางฟ้า Angel Answer Angel Answer มาบอกว่า if you believe ขอให้คุณเชื่อมั่นเข้าไว้ เชื่อในพลังงานความรัก เชื่อในพลังงานของคุณเอง เชื่อในพลังงานชีวิตของตัวเองว่าฉันจะต้องมีสิ่งที่ดี ที่รออยู่ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าไข่เข้าใจมากๆ เพราะว่าแบบคือไม่ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะมีสิ่งที่ดี เราคือบางทีจะมีคนสอนว่าพูดให้ดี มันจะไปตามปาก คือไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นปุบปับ หรือใช้เวลามากี่ปี กี่นานแค่ไหนก็ตามแต่ขอให้พูดให้ดี มันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้คือนอกจากนี้แล้วยังมีไพ่ที่เป็นนี่เห็นไหม ยังมีไพ่ที่เป็น peaceful resolution คือมันจะมีทางออกที่ดี การแก้ไขหรือสถานการณ์ในความรักอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะที่แบบเป็นทางดีๆ เป็นอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับทุกอย่างมันจะมีลักษณะของการที่แบบ สมบูรณ์ complete แล้วก็ success นะคะ พลังงานไพ่สวย ไพ่สวยขอให้คุณ believe เชื่อมั่น ทีนี้ไพ่ที่พลังงานของ lover มีไพ่ใบนี้ที่เปิดขึ้นมาใบแรกก็เป็นไพ่ที่มาบอกว่า ขอขอให้ทุกคนตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะมีความรักที่มีสถานการณ์อย่างไร ความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าอยากให้มันมีความสุข หรือเป็นความรักที่คุณเหมือนคล้ายๆกับว่าทำให้ทั้งคู่ เป็นรักที่ยาวนาน เป็นรักที่มีความสุข ขอให้คุณรักและยอมรับซึ่งกันและกันให้มาก Love and accept each other as you are and your relationship will magically transform อันนี้เรื่องจริง มันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ แล้วบางครั้งบางคู่อาจจะมองข้ามจุดนี้ไปก็ได้ค่ะ บางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆ หรือบางทีมันเป็นปัจจัยอะไรบางอย่างที่แบบ ถ้าไม่ได้มีใครมา remind หรือว่ามาให้กำลังใจหรือมาคอยแบบย้ำเตือนหรืออย่างเช่นแบบอย่างเช่นอะใครอาจจะเป็นคนอื่นคนนอกในชีวิตของทุกๆคน แต่เรามาเจอกันในโซเชียลหรือมาเจอในช่อง เพราะฉะนั้น ถือซะว่าเหมือนแบบ ไข่เป็นคนหนึ่งที่อยู่ดีๆก็มาพูดอะไรแบบนี้เพื่อมาทำให้คุณได้รู้สึกว่าแบบเออ บางทีเราอาจจะลืมอะไรแบบนี้ไปก็ เหมือนแบบว่า เอาอะไรแบบนี้ไปไปลองปรับหรือว่าลองมองย้อนกลับมาแล้วก็มาทำให้มันเหมือนแบบดีขึ้นอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ความสัมพันธ์ของหลายๆคู่บางครั้งที่มันมีปัญหาหรือไปได้ยากอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องปัจจัยของบุคคลอื่นที่เข้ามาแทรกแซง แต่บางครั้งมันเป็นอ่ะหนึ่งปัจจัยบุคคลอื่นแทรกแซง ปัจจัยรอบข้างของอย่างอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างเราสองคน กับอีกอย่างหนึ่งคือปัจจัยของเวรกรรม ของชะตากรรมที่ทำให้เรากับเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อีกปัจจัยหนึ่งสำคัญมากคือเกิดจากที่ตัวเรากับตัวเขาเนี่ยแหละ และปัจจัยที่สำคัญมากที่เกี่ยวกับปัญหาความรักด้วยก็คือ การยอมรับซึ่งกันและกัน การให้เกียรติกัน การเข้าอกเข้าใจ การเป็นทีมเดียวกัน การที่แบบสานสัมพันธ์ให้มันแบบว่าเป็นทั้งความรักและเป็นทั้งมิตรภาพ คือมันจะเป็นอะไรที่ เรียกว่ามันจะค่อนข้างที่จะแบบแน่นแฟ้นแล้วก็ safe อะค่ะ มันจะกลายเป็นไพ่ที่เป็น safe for you ทีนี้ตรงนี้ในไพ่ที่เป็นพลังงานของข้อความนี้ก็มาบอกแถมให้ว่า เอ่อ มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าความรักเนี่ยจริงๆแล้วอะนอกจากจะรักและยอมรับซึ่งกันและกันอะอย่าลืมที่จะให้ space ให้เวลาหรือว่าให้จังหวะอะไรที่เหมือนคล้ายๆกับว่าทุกๆคนจะต้องมี space จะต้องมีเรื่องนู่นนี่นั่นของแต่ละคน เพราะฉะนั้นคือตรงนี้เป็นอะไรที่เราจะต้อง มันคล้ายๆกับ respect เหมือน ให้เกียรติเข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่าแฟร์กับเรื่องนี้ มันจะเป็นสิ่งที่ดีและสวยงามมากๆ ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นระยะยาว หรือการเริ่มต้นที่ดีนั่นเอง ยังไงรับพลังงานบวกไปเยอะๆ ใครเอาพลังงานบวกมาส่งให้กับชาวธาตุลม แล้วนะคะ ในช่วงคลิปเดือนสิงหา ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดอะไรก็ได้ ให้รู้ว่ายังอยู่กับใครตรงนี้นะคะ กดกระดิ่งด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ใครรักทุกคนเสมอตลอดไป และจะอยู่แบบนี้ตลอดไป ถึงจะมีช่วงที่ลงคลิปช้าบ้าง แต่ไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะ รักนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย